สวัสดีครับเพื่อนๆนักหมากรุกไทยทุกๆท่านนะครับ วันนี้กลับมาเจอกับผมอีกแล้วนะครับ ช่างยัน วันนี้ให้ชื่อตอนว่า
เบี้ยฟรีไม่มีในโลก
วันนี้เราก็กลับมาเจอกับผมอีกแล้วนะครับ เพื่อนเพื่อน เอฟ ซี นะครับ ก็ต้องขออภัยนะครับที่ทำให้ต้องรอคอยกันมานานแสนนาน ก็คิดถึงกันนะฮะคิดถึงทุกๆคนนะครับ วันนี้ก็นะมาอีกแล้วนะครับ มากับช่างยันก็กับสไตล์ม้าโยงขวา จับคู่มาเจอกับคุณบอยซาซ่านะครับ โอ้โหเล่นเป็นเกมสิบนาทีนะฮะผมมีเวลาคิดได้บ้างนะครับ วันนี้ก็สีดำนะครับ โอ้โหเป็นฝ่ายต้อนรับเขานะครับ เขาแทงโคนเก้าล้าวมาก็แทงโคนกลับไปนะครับ ปีกอินทรีเข้าไปอ่าแล้วก็ปูเบี้ยเขากินตัดเข้ามาก็ใช้เม็ดกินตัดเข้าไป ตำแหน่งนี้มีเบี้ยแทงโคนเอาเบี้ยยัดโคนเข้าไป นะฮะโอ้โหคุณบอยซาซ่านี่เล่นตามสูตรเลยฮะ สูตรไม่รู้ว่าเอาสูตรมาจากไหน จังหวะนี้ก็เปิดโคนขึ้นไปก่อน แล้วเดาไม่ผิดก็ต้องเอาเรือมากดอ้าวไม่กดนะแทงสูงมาแม่นึกว่าเอาเรือมากดกินเบี้ยฟรี ไม่กินเบี้ยฟรีนะแทงสูงเข้ามาเอาเบี้ยกินตัดควบเข้าไป เขาก็ต้องกินตัดควบเข้ามากินไหมอ๋อกินกินแต้มนี้เราก็ต้องนะต้องถอยโคนหรือเปล่าเอาม้าไปจับสองนะหรือจะถอยเม็ดมายัดให้โคนกิน แต้มนี้ก็ลอง อืม นี้ก็เอาโคนยัดเข้าไป ยัดขึ้นไป นะ โอ้โหโดนแทงซะเลยโดนแทงแล้วแบบนี้ยัดให้เม็ดกินอืมยัดให้เม็ดกินก็ไม่เอานะครับถอยดีกว่านะ เสียจังหวะไปตาหนึ่งเอาคู่ต่อสู้ใช้เรือมากดเบี้ยเราก็ใช้เรือมาผูกเบี้ยไว้ก่อนแต่นี้นะฮะตามหลักเขาก็ต้องซ้อนนะเอาเบี้ยมาซ้อน มาซ้อนไอ้ไม่ใช่เอาเรือมาซ้อนกินเบี้ยนะโอ้ แต่เขาโยนเม็ดเข้ามาเลยโยนเม็ดเข้ามาก่อนเลยอ่ะจังหวะนี้โยนเม็ดเข้ามา เราก็ เอาเม็ดกลับมาขายหรือจะกิน เอาเม็ดกลับมาขายเนี่ยนะเอามาขาย เพราะตามตำรับตามตำรานี่มันจะเป็นลักษณะนี้นะครับเพื่อนๆนะเพราะว่าเราก็ต้องอิงนะ อิงวิชาตามตำราไว้ด้วยนะโอ้โหเรือมากดโคนอีกแล้วโคนขาดเอาเรือมาผูกไว้ นะเดี๋ยวเราจะเอาโยกม้าขึ้นไปจับเบี้ยนะ อ่าเขาก็ขู่ซ้อนเรืออีก แต้มนี้เขาขู่ซ้อนเรือเราก็เอาม้าโยกเข้าไปจับเบี้ยนะตรงกลางกินสองเข้าไป แต้มนี้เขากินกวกเข้ามาเราก็กินกวกเข้าไปอ้าว ใช้เรือมาแบบนี้ก็แต้มนี้ก็ต้องเอาม้ากลับมาผูกไว้ก่อนนะครับนะ ตรงนี้นะครับเป็นแต้มของอ่าไว้รับ โคนเก้าล้าวนะครับแล้วก็เบี้ยตรงนี้มันจะขาด แล้วก็มีจังหวะนะครับมันจะมีจังหวะที่โคนของคู่ต่อสู้ตัวนี้นะครับก็จะขาดได้เหมือนกันนะครับเราเอาเรือมากดไว้ก็ได้นะฮะ แต่นี้เราก็เอาเรือมากดนะฮะ มากดเข้าไว้เขาใช้เบี้ยกินนะฮะเราก็ใช้ม้ากินแล้วก็โคนเขาก็จะขาดนะครับดูให้ดีๆนะครับนะแต่ตรงนี้ก็ยัง ชุลมุนอยู่นะครับ ก็เป็นหมากรุกเกมไวก็ต้องพยายามคิดให้ไวๆนะครับเดินให้ไวๆเหมือนกันนะครับนะแต่นี้คู่ต่อสู้ ก็ จะโจมตีเขาจะเอาเบี้ยกินเขาไม่กล้ากินนะครับเอาเบี้ยกินเนี่ยเราเอาม้ากิน เขาเอาเรือกินม้าแล้วก็เอาเรือกินเรือนะครับเขาเอาเรือกินแล้วก็เอาเรือกินโคนโอ้โหมองกันเป็นช็อตๆไปนะครับนะแต่ตรงนี้เขาก็หลบโคนนะเขาก็ต้องรู้นะว่าโคนตรงนี้เขาก็ไม่ค่อยดี จังหวะนี้เราก็ต้องขยับขยายนะครับนะขยับขยายมากนะครับ แต่ว่าเบี้ยตรงนี้เรายังมีปัญหาอยู่นะฮะยังมีปัญหาอยู่ แต่นี้ก็จะยัดโคนขึ้นไปเสริมโคนขึ้นไปนะ ดีหรือเปล่านะครับเพราะว่า คู่ต่อสู้ ก็ยังพยายามโจมตีจุดอ่อนนะฮะเป็นเบี้ยของเรานะฮะที่ม้าที่เรือผูกอยู่ แต่นี้ดูแล้วเดินโคนไม่สวยแน่นะครับ จังหวะนี้ดูแล้วเอาขุนเข้าไป ผูกเบี้ยเขาไว้ก่อนนะครับนะผูกไว้เข้าไว้ แต่นี้ก็ดันขุนผูกเข้าไว้เขากินมาก็นะฮะละลายเชงกันหมดอะกินกันหมด ก็ต้องดูนะฮะ โอ้โหเขายัดโคนมาตรงนี้ฮะน่ากลัวเหมือนกัน ยัดโคนเข้ามาเราก็ยัดโคนขึ้นไปรับเอ้าดันโคนยัดขึ้นไปรับไว้รับไว้นะ รับเข้าไว้ รับเข้าไว้ แต่นี้คู่ต่อสู้ยังจะมายังไงนะโอ้โห เรานี่เป็นรองตาเดินของเขาตลอดนะครับเพื่อนๆนะพยายามต้องนะเล่นหมากรุกต้องให้ ได้เปรียบตาเดินนะทีเดินเอามากดแบบนี้อยู่ไม่ได้นะครับก็หลบไปก่อน หลบไปก่อนมากดอีกแล้วเอามากดอีกแล้วเอา ขุนขึ้นไปใหม่ อ่ะ ลองดูนะเอาขุน ขึ้นไปผูกไว้ค่อยใหม่นะกินไม่ได้นะกินก็กินไม่ได้นะครับแต่นี้ขุนขึ้นมาใหม่นะ จะเสมอแล้วก็นะบางครั้งเราก็ต้องยอมนะครับหมากรุกอย่าไปรั้นนะครับอ่ะ มามาซ้อนแบบนี้มีอะไรไหม มีอะไรหรือเปล่า มีโอ้จะกินเบี้ยแล้วก็จะกินม้าใช่ไหมจะกินเบี้ยแล้วก็จะกินม้า แต่นี้จังหวะนี้ เราก็ไม่สนใจนะครับขอทีเราบ้างนะครับ ให้จังหวะเราได้เดินบุกบ้างนะแต่นี้ก็เอาเบี้ยยัดเม็ดเข้าไปเอา นะขอบุกมั่งขอบุกมั่งเอากินเข้ามากินมากินเข้ามาแบบนี้ไม่ ไม่เป็นไรนะครับเสียเบี้ยตัวครึ่งตัวเอาหมากินกบเข้าไป หมากินกบเข้าไปโอ้โหนะตรงกลางนะทั้งเม็ดทั้งโคนเอาโดนตีผ่องเข้ามาแล้วเอาวันนี้ขอผ่องซะหน่อยเอาหลบนะครับหลบ หลบเข้ามา คู่ต่อสู้เอาเรือกินเรือแม่แต้มนี้เอาเรือกินไม่ได้นะครับหมาขาดก็เอาขุนกินกวบเข้าไป เอาแล้วนะครับนะหมากเริ่มเปิดหมากเริ่มเปิดตรงกลางเบี้ยเราก็ไม่ขาดนะฮะ หมากเริ่มเปิดเปิดอือหือ แต้มนี้คู่ต่อสู้นะคุณบอยจะว่ายังไงคุณบอย คุณบอยกิน เบี้ยกวบเข้ามาแล้วก็เอาโคนกิน เม็ด กวบเข้าไป กินเข้าไปกวบเข้าไปเลยนี่เขากินกินแลกกันหมดนะครับตอนนี้นะครับมาเมื่อไหร่ก็นะฮะเพราะว่ามันหนีไม่ออกนะครับกิน เอาโคนกินเข้าไปอีกเอาโคนกิน กวบเข้าไปอีกเขาใช้ม้ากินเอาใช้ม้ากินเราก็ใช้ม้ากินกวบเข้าไปเอาม้าสู้กับโคนอ้าว มีเปรียบนิดนิดโอ้โห กลายเป็นม้าสู้กับโคนจังหวะนี้ยัดโคนขึ้นมาก็ต้องหนี หนีนะครับ เอา เอามาหนีมาจับกินเรือสิครับนะ มีแต้มนี้เอามามาจับกินเรือ เอาว่าแล้วก็จัดไปนะครับเอามาโยกมาจับกินเรือ มาจับกินเรือ คุณบอยคุณบอยบอกว่ากินเบี้ยของฟรีผมบอกเบี้ยของฟรีไม่มีในโลกตีพองแล้วก็กินเรือกวบเข้าไปโอ้โห มาเฉยเลยมาเฉยมาเฉยเอาจังหวะนี้เดินมาขึ้นมาเอาเดินขึ้นมาแบบนี้เจอตัวต่อตัวเจอกินต่อกิน แต่นี้คู่ต่อสู้เอา โคนมายัดม้าก็เอา เรือตีพองเข้าไปก่อนนี่พองแล้วก็ พองเข้าไปทีดิ เอามาพองเข้าไปอีกโอ้โหเพื่อความบันเทิงนะครับเพื่อนๆนะฮะสนุกสนานกันเข้าไปเอาพอง ไม่หนึ่งสองสามไม่พองสักที จิ้มอยู่นั่นแหละไปสักทีดิ พองเข้าไป คู่ต่อสู้ไปทางไหนดีโอ้โหมีตาไปตาเดียวแม่ มีโอกาสจนเลยนะครับเอาเรือตีลุกเข้าไปก็ ลงมาด้านล่างกินเบี้ยแล้วอีกอือหือ แต่นี้เอาเรือตีลุกก็เหมือนไล่เข้ามากินตัวเรานะ ก็เอาเอาใหม่เอาใหม่ พองแบบนี้ดีกว่านะฮะไม่ไม่ไม่ให้ขุนไปด้วยนะไม่ให้ขุนไปกินเบี้ย แล้วแต้มนี้ก็เรามีเปรียบแล้วนะครับ เล่นตัดอาวุธเลยดีกว่านะแต้มนี้เอาโคนเอาม้ากินโคนแหมเอาโคนกินมาเอาม้ากินโคนกวบเข้าไปเออตัดอาวุธไปเลย ใช่แบบนี้แบบนี้ โดนติดโดนติดม้าอีกแล้วโดนติดม้าเอาหมาโยกเข้าไป โยก ขึ้นไป โยกขึ้นไปแต้มนี้เดี๋ยวเอาม้ามาตีพองตรงนี้กินเบี้ยอ่ะนะเบี้ยด้านขวามือก็ขาดเอา แม่จะไปกินม้าแล้วอีก เราตั้งใจจะมาตรงนี้อยู่แล้วนะครับเอาม้าโยกกลับมาจะกินเบี้ยแต้มนี้ กินเบี้ยแต้มนี้นะ เอาคู่ต่อสู้ไม่รู้จะทำอะไรพองแล้วบ้างเอาพองเอาพองก็พองเอาขุนขึ้นไปติดกินม้าเอานะ ติดกินม้า ไปผูกเบี้ยอีกแต้มนี้จะกินเบี้ยหรือจะกินผ่องเอ้ยจะตีผ่อง เอา เอา เอาเรือกินเบี้ย กบเข้าไปก่อนดีกว่านะเอากินเบี้ยก่อนดีกว่านะ ตัดกำลังไปในนิดนึงเอา คู่ต่อสู้บังไม่ให้เราไปอีกโอ้บังไม่ให้เรามาเหรอบังไม่ให้เรามาเอาแบบนี้ โอ้ดูดีๆนะครับแต้มนี้นะฮะ คู่ต่อสู้ผมว่าเขาไม่ค่อยดีนะไม่ค่อยดีนะตีลุกเข้าไป เขาหนีหนีไม่ออกนะอ้าวมาแบบนี้มาแบบนี้ก็ตีลุกเข้าไปอีก ตีลุกเข้าไปอีกเขาหนีไม่ออกนะครับตี ลุกเข้าไป เอา แต้มนี้ ไปไหนดีเอามาแบบนี้ก็มาสิดีครับนะโอ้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 จะกินแยกล่างจะกินแยกล่างไม่กินนะไม่กินแหมเอามา ยกมาแบบนี้ แบเบอร์ไปเลยเอามาโยนเข้าไปให้ม้ากิน แบบนี้นะเขาเปิดไม่ออกด้วยบอกว่าแล้วนะไม่ดีแต่นี้ก็เอาเรือกินพองเข้าไปหนึ่งพองแล้วก็เอาเรือกินเบี้ยกวบเข้าไปกินให้อิ่มหนำสำราญเอาเรือตีพองเข้าไป โอ้คุณบอยนี่ ใจนักสู้นะครับนะโอ้โหเล่นหมากรุกต้องแบบนี้นะครับ การที่เล่นหมากรุกนะครับเราแพ้เขาตรงไหนแบบไหนนี่นะเราสมควรที่จะเดินให้จบกระดานนะครับเป็นดีนะครับนะเราจะได้รู้ว่าแต้มตรงนั้นเป็นยังไงเราจะหนีแบบไหนนะครับจังหวะแบบนี้ก็แพ้หมดนะครับแต่ว่า ต้องยอมรับน้ำใจของคุณบอยซาซ่านะครับที่เดินจนจบเกมนะครับทำให้ เอฟ ซี ได้รับชมกันนะจนจบแต้มนี้ก็เอาเรือลุกเข้าไป จนสวยงาม ก็ต้องขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปของช่างยันนะครับอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กดติดตามกันเยอะๆนะครับ ไม่ได้เจอกันนานนะครับเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ ท้ายคลิปนะครับคอมเมนต์มาพูดคุยกันด้วยวันนี้ช่างยันขอตัวลาไปก่อนแล้วเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับบ๊ายบาย